สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พามาแย่ไข่มดแดงอีกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้
สวัสดีครับ
นี่ตาทอง เปิดคลิปพูดให้เบิ่งยอดฟ้า <laughs> จังไดก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ตากับยายในเด้อจ้าเด้อ โอ้ยโดนๆมาจับกล่องนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาถึง
หาของต่อกันพี่น้อง
หาของต่อละพี่น้อง ฟังเสียงลูกสาวไปก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวยายสิมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่พุ่นละจ้ายายแกไปทำธุระนำไปหาลูกสาวไปหาพี่น้องเพิ่นนำลูกสาวคนนี้กันยางๆเนี่ยไปหาขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็บ่ทันหมด
อย่าเบี่ยงตกเด้อ
อ้าวตาทองแง่แล้วพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่ง ที่ไปเห็นผู โอ้พี่น้อง
ปาด
บ่ทันลงบ่
ลงวอตาทอง
ลง
เห็นบ่พี่น้อง มีไข่บ่พ่อ
ไข่ บ่ไข่จะโดน
อ๋อนี่เห็นบ่พี่น้อง ซูม ซูมให้เบิ่งล่ะ ปาด
มันบ่ทันผูออกพี่น้อง
อืมบ่ทันคูออก
ตอนนี้แม่มันจับ
อู้แม่มันจับ
แม่มันจับไว้นาน
<laughs>
ตรงนี้จะได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ลงอยู่นะ ลงอยู่พออ่ะ เห็นบ่พี่น้อง ปาด ตาทองเอาลงมาแล้วเบิ่งกันลังแรกแหกหมานบ่โอ้ยเฮียเฮียพี่น้อง อ้าวตาทองสิเทแล้วพี่น้อง
ไข่
โอ
ใหญ่ไข่น้อ้ย
ยไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่พอ พี่น้องเห็นบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
จะบ่ดีดลงว่ะ
ยังวะ นี่ ป๊าดพี่น้อง ตาทองสิเทให้เบิ่งแล้ว ป๊าด
ไข่น้อยไข่ใหญ่พี่น้อง
นี่ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ตรงตรง
อย่าดีนเด้อแม่สาว
บ่ดีดดอก
สาวบางทีดีนคือกันแหละ
อืม โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง
บ่ตกลงมาถึงจะว่า
ถือกอยู่ถือกอยู่
มันแน่ไม่ดี
แน่บ่เห็นแหละเนาะมันของมันกกมันบังถือกอยู่นั่น อ้าเห็นบ่พี่น้อง ป๊าด
เออ
ถือกอยู่มันหมาน
คอกคอกคอก
ห้างที่สองเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ๋ ย
ตกลงมาคือแม่บ่เห็นไข่
อยู่นั่นแหละ เห็นอยู่นั่นโต๊ะอยู่นั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นั่นฝุ่นขาวๆอยู่ฝุ่น โอ๊ด มึงเมื่อยคอเนี่ยกันพี่น้องเอ้ยมึง โอ้ย พี่น้องข้างที่สองนี่ เทลงไปโอ้ยตรงตรง ตรงตีตรง
ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
เขาไปทางไหนน้อบัด
เดี๋ยวพอสิไปแย่เพิ่นนะ ตัวถาอยู่นี่เด้อเออเออหมด ไปวัดจ้าไปมันมันเด้อตาทอง เออเออหมูหมดพี่น้อง ตาทอง อาด
ขาวจั่วเลยพี่น้อง
ขาวจั่ว
อย่าดีนเด้อ ไม่
หมด ครบดี
แม่ดำ
อาดไข่ตรงๆ
ตึกแม่ดำพี่น้อง
อืม ค่อยไปคัดออก ออกงานฟังคุณ เห็นปะตาทอง โอ้มีอยู่พี่น้องขาวๆจุนพูนอยู่ นี่
เอามาให้
มาให้แน่เดี๋ยวแป๊บนึงคุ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 
คุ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  คุคุ
เออพี่น้อง มา คุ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 เปิด อืมพี่น้องยุงเออยุง <laughs>
ยุ่งครบ
หมดครบ ครบตาทองอ่ะ น้องมึงที่ละ นี่ไข่ตรงๆเลย ไม่เปงก็มี หาอะไรล่ะ มันมีไข่เลยพี่น้องมันมีหั่งเลยอ่ะ หั่งกับหั่งไม่ได้คนเขาแย่เนาะพี่น้องเนาะเขาก็ทำมาหากินคือกัน โอ้ยนะพี่น้อง
ยังนอนแต่แดดจ้า
แม่นฮ้อน โอ้ยมันนี่เขาไปแห้งได้สิฮ้อนแห้ง ลุยต่อไปอู้พี่น้องแดดก็ฮ้อนแห้ง ขนาดแต่เช้าได้นี่แดดออกแห้งแล้วอู้ยปะ อ๋อพี่น้องแดด บ่อยากสิเว้าเลย
พี่น้องจ้าจ้า
อื้อ มาใหม่เบิ่งเป็นแนมหา หั่งต่อพี่น้อง มะม่วงสุกก็หลายหลายเพิ่นว่า อู้มะม่วงก็หลายพี่น้อง เอิ้ด มะม่วงมีแต่ไปตักกิน ผู้ใดมักก็มาเอาเด้อ อ๋อ พี่น้อง โอ้ยแม่เปงตัวนี้มีแม่เปงพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง แม่เปงแม่เปงบินแม่เปงบิน อืม แม่เปงคือมันบินมาไกลแท้เบิ่งดิล่ะพี่น้อง นี่ อ๊าด
ถ้าบนแง่บนนั้นเนาะ แท่งเข้าไปบ่ได้มันคุหมด
อืม นี่แม่เปงอีหลีพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ง่วงบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
รุม
อืมเอาไว้ให้ถ่ายอยู่นี่ถ้าท้องสิไปแย่เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเพิ่นนะ แล้วก็โง่กลับมานะจ๊ะเนาะ อู้นตาทองเอิ่นล่ะ ไปก่อนพี่น้องไปไปเร็วเร็วเร็ว ตาทองแย่มาล่ะ ตาทองจะเทแล้ว เทแล้วอู้ยพี่น้อง ไข่ตรงๆเลย อืม อืมลูกหล่น เต็มเลยพี่น้อง มะม่วงดกดก สุกเต็มอำลามเลยพี่น้อง อ้าแดดก็ออกแห้ง น้องเบิ่งเด้อตาทองเหี่ยหมดเลยหั่งหนึ่ง เต็มเต็มเลยพี่น้องเอาลงมาน่ะมันเหี่ยมันพีก ทองเหี่ย ไข่ไข่ไข่ อ้าพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยโอ้ยไข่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  ค่อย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 พอ เออเออหมดหมดกัด อ้าพี่น้อง เอ๊ะ อ้า
ใหญ่คือบ่
ใหญ่ เมี่ยง เขาแย่คือกันพี่น้องเห็นบ่ อ้าเมี่ยงเขาแย่ ของตาทองเป็น เป็นหยังผักขะแยง ตัวนี้เพิ่นเป็นถุงปุ๋ย แย่อยู่ทางพุ่น เห็นของดี
กลางข้างเลยพี่น้อง
โอ้เก็บผักบุ้งต่อ
มาเก็บผักบุ้งพี่น้องมา
เก็บผักบุ้งต่อพี่น้องเห็นผักบุ้งยอดงามๆขาวๆอวบๆไปเจียวตำส้ม คือสิแซ่บเอ้ยเว้ามาแล้วน้ำลายแตก เก็บได้มาอย่างไรลูกสาวก็เก็บมาแล้ว พี่น้อง ดอกงามๆเลย
หลังจากแกมมันแอบเลยพี่น้อง
เบ้อ
มาเห็นผักก็เลยเก็บ
แม่นเอาทุกอย่างที่กินได้ อ๋อ
เดี๋ยวสุ่มผัก มักละกอก
ขาวอวบๆเลยพี่น้อง อ๋อฝุ่นฝุ่นยอดนึงเพราะ สองพุ่นโอ้ยอะสองยอดสามยอด
โอ้ย
โอ้ ย ตาทอง ปาด
หนอดผักบุ้งพี่น้อง
ไปกลับเฮือน ผักบุ้งลูกสาวก็อุ้มไว้ตาทองก็สิถือคู่กับ แมง แย่ ไข่มดแดงไปกลับบ้านเรา หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ในเทิงผักบุ้ง
ได้พอกินพออยากพี่น้อง
แม่นก็สิขอจบคลิปเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายเดินดีเสมอมาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
ไปแล้วพี่น้อง หวัดดีเส้นผักนี่แหละ
จังได แม่น
<laughs>
ตาทองคิดฮอดยายบ่
บ่จ้ายายไปเที่ยวอยู่ไปคิดฮอดให้หยัง
<laughs> น่า
<laughs>
<laughs> ไปกลับบ้าน
ไป ยายเราสิไปเปิดหูเปิดตา
แม่น
สี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้อง
จ้า บ๊ายบาย ทำเป็นปากแข็งบ่คิดฮอดยายหืม ในใจลึกๆคิดถึงยาย <laughs> ตาทองย่างไก่สิฮอดเฮือนล่ะไปลุยพี่น้องกลับเฮือนเฮา ไก่สิฮอดเฮือนล่ะพี่น้อง โอ้ยตาทองเพิ่นเห็น หญ้าขึ้นกระแทหน้าเพิ่น เบื้องหลังเด้อจ้าเด้อ จบคลิปแล้วก็ให้เบิ่งเบื้องหลัง ย่างกลับเฮือน บ๊ายบายจู๊จู๊